สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ เดือนนี้เดือนเมษายนนะคะ วันนี้ทางหมู่บ้านก็ได้จัดทำบุญประจำหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเราห่างหายมาหลายปีตั้งแต่ช่วงโควิดค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากนะคะ ที่เราทุกคนนะคะร่วมแรงร่วมใจกันนะคะทำอาหารแล้วก็ มารวมตัวกันทำบุญในวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ถือฤกษ์ดีในการ สรงน้ำพระ แล้วก็มีการรดน้ำพระสงฆ์นะคะ แล้วก็พระภิกษุสงฆ์เนี่ยท่านก็เมตตาให้ศีลให้พรกับพวกเราทุกคนเลยนะคะ
ทานังโหตุ
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมจะถวายเครื่องไทยทานกับพระภิกษุสงฆ์นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีตัวแทนขึ้นมาถวายค่ะ ก็ รับน้ำมนต์นะคะ หลวงตาท่านก็เมตตาเอาน้ำมนต์ไปให้กับญาติโยมทั้งหลายนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึง สรงน้ำพระแล้วก็ขออนุญาตรดน้ำพระสงฆ์นะคะ เนื่องด้วยญาติโยมเนี่ยเราก็จะนั่งคุกเข่าลำบากนะคะ ก็ขออนุญาต ยืนแล้วก็ รดน้ำกับพระภิกษุสงฆ์นะคะ พวกเราตอนนี้ก็เราก็เข้าค่อยๆต่อคิวเข้าคิวมารดน้ำกับพระภิกษุสงฆ์ค่ะ ท่านก็เมตตานะคะ ให้ศีลให้พรกับญาติโยมทั้งหลาย พวกเรา ในหมู่บ้านทุกคนนะคะ ก็ถือว่าเป็น เดือนนี้จะเป็นเดือนปีใหม่สำหรับคนไทยเนาะ เหมือนกับเป็นวันปีใหม่ของคนไทยด้วยเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ เรารดน้ำพระสงฆ์เสร็จเรียบร้อย พระสงฆ์ท่านก็เดินทางกลับวัดนะคะ แล้วก็ พวกตอนนี้ก็ถึงเวลาของพวกเราทุกคนละค่ะ ก็คือร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ ซึ่งอาหารนี่มีเยอะมากเลยนะคะ ทานกันไม่หมดค่ะ ต้องแบ่งปันแล้วก็ใครอยากเอาอะไรกลับไปบ้านก็ตักใส่ถุงแล้วก็จัดการได้เลยค่ะ เพราะว่าอาหารเยอะมากเลย แล้วก็วันนี้ก็ ท่านนายกอบต.ท่านก็ได้เดินทางมาที่หมู่บ้านเราที่เราทำบุญนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้มีการพูดคุยกับ พวกเรากับประธานหมู่บ้านกับพวกเราในหมู่บ้านอยากจะมีอะไรที่นำเสนอหรือปรึกษาอะไรเราก็พูดคุยกันในนี้นะคะ อันนี้เป็นของชำร่วยกับ ผู้สูงอายุที่เราจะรดน้ำดำหัวกับผู้สูงอายุในหมู่บ้านด้วยนะคะ อาหารนี่ค่ะเริ่มจัดเตรียมอาหารที่จะรับประทานด้วยกัน เยอะแยะมากมาย อันนี้รู้สึกเหมือนเป็นไส้อั่วนะ ถ้าผิดก็ขออภัยนะคะ อันนี้ตอนนี้เรากำลังร่วมรับประทานอาหารค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ถ่ายจะให้ดูเฉพาะอาหารนะคะ ไม่ได้ถ่าย พี่น้องทุกคนไว้ วันนี้เก่งก็ทำแกงป่าไก่มาร่วมด้วยค่ะหม้อมาเนี่ยที่เห็นเนี่ยค่ะฝาหม้อเกย ทำแกงป่าไก่เพชรบุรีค่ะแกงป่าคนเพชรจะต้องกินแกงป่า <laughs> อาหารประจำทุกบ้านเลย ของหวานนะของหวานก็เยอะมากเลย โดยผลไม้นะคะตอนนี้เราก็ร่วมทานอาหารด้วยกัน อันนี้ขนมกล้วยถ้าจำไม่ผิดนะถ้าดูแล้ว อันนี้เป็นคลองแคลงอะคลองแคลงกะทิสด